หลายคนก็คงคุ้นเคยกันแล้วนะคะสำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเรามีผลิตภัณฑ์แล้วแล้วเราอยากจะขายออนไลน์บ้างก็ต้องมีเทคนิคกันสักหน่อยในที่ ตอนนี้เราอยู่กันที่แคตตี้ปาป้าสวัสดีค่ะแม้วันนี้อยากอยากทราบก่อนเลยอันดับแรกชื่อร้านนี่มีที่มาไหมคะชื่อน่ารักมากๆเลย
ค่ะ แคคตัสของพ่อค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะพอเกษียณจากแบมก็ไม่รู้ทำอะไรก็
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือ
พอดีเพิ่งเดินไปเข้า
แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะเข้าสู่โครงการบ้านสวนสุขใจค่ะโดยแบมนะคะที่เมืองเอกรังสิตปทุมธานีแห่งนี้นะคะซึ่งสำหรับโครงการนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะที่จัดตั้งโครงการนี้ขึ้นค่ะเพื่อการอยู่อาศัยแบบใหม่นะคะที่เขาเรียกกันว่าสังคมเมืองแบบชนบทนะคะถือว่าเป็นการเปิดงานที่ได้ใจคนฟังใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านได้พูดถึงศิลปินที่จะมาในงานของเราในวันนี้ด้วยหลายๆท่านคงทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้พบเจอใครอ่าเพราะฉะนั้นงานวันนี้ค่ะก็ถือว่าครบทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นสาระความรู้เอ๊ะแอบเห็นมีป้าย <laughs> มีป้ายไฟมาด้วยค่ะท่านค่ะค่ะขอเชิญนะคะคณะท่านผู้บริหารของแบมค่ะขึ้นมาด้านบนตรงนี้เพื่อให้คนไทยทุกคนมีชีวิตการอยู่อาศัยที่มีคุณภาพนะคะและตอนนี้ค่ะเชื่อว่าท่านคณะท่านผู้บริหารของแบมด้านบนตรงนี้นะคะและก็รวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคงจะพร้อมเพรียงกันแล้วเรามาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อทำพิธีเปิดงานในวันนี้กันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพิธีการเปิดงานในโอกาสนี้ค่ะ กับโครงการบ้านสวนสุขใจกับการสร้างรายได้ในครอบครัวโดยแบมนะคะ และขอให้สื่อมวลชนทุกท่านรวมถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะได้บันทึกภาพความประทับใจในครั้งนี้และต้องขอขอบพระคุณนะคะคณะท่านผู้บริหารทุกๆท่านค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะคุณสมพรมูลศรีแก้วนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนนะคะ สุภาพสตรีที่นั่งอยู่กับเราตรงนี้เนี่ยจากที่เคยมีการวินิจฉัยว่ามีเชื้อมะเร็ง
ค่ะ
เป็นมะเร็งระยะที่หนึ่ง ตอนนี้ค่ะพี่ตู่คะสามารถบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว
ไม่มีเชื้อมะเร็งแล้ว แล้วก็ที่สำคัญร่างกายแข็งแรงมาก โดยที่ไม่เคยต้องทานยาฮอร์โมนอะไรเลยมาสามปีแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าที่เรากล้าพูดเนี่ยเพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่ามันจริง
ใช่ค่ะค่ะ งานวิจัยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องทดลองกับตัวเราเองจริงๆ รสชาติครบรสไม่ต้องปรุงรสแล้วค่ะนะคะ
ตอนนี้ท่านบอกว่าอาจจะต้องมีข้าวสวยสักจานแล้วนะคะ
ได้ข้าวสวยร้อนๆ
<laughs> เพราะว่าอร่อยกำลังดีเลยใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะแต่ละเมนูค่ะท่าน
อร่อยค่ะ ตอนแรกนึกว่ามีส่วนผสมของน้ำมันหอย
ค่ะได้
แต่ปรากฏว่าทานแล้ว
อ๋อ